สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับนักกายภาพบำบัดน้องพิมพ์นะครับ
นะคะ วันนี้ก็เลยเราจะมาทำassessment นะคะ เป็นตัวดูรอบๆเลยไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันของการทำงานของกล้ามเนื้อ ตรวจ muscle power แยกเป็นแต่ละมัดนะคะ แล้วก็ลองดูอาการบาดเจ็บว่ามีตรงไหนหรือเปล่าหลังจากเรา test ไปก็อาจจะพบได้ เอาก้นไว้ที่ตรงปลายเตียงนะคะ แล้วเราก็กอดเข่าหนึ่งข้างค่ะ แล้วเรานอนลงช้าๆ ถ้าต้นขาตึงอะค่ะจะลอยแบบนี้ อันนี้เอาไว้ดูตัว hip flexor ด้วย แล้วซึ่งถ้าขาเราเตะไปอีก quadriceps เราตึง ถ้าขาเรากาง IT band เราค่อนข้าง tight test เนี้ยมันเป็น special test ที่มันแบบดูได้หมดเลยว่าเรามีอาการอะไรบ้างนะคะ ลงช้าๆค่ะ ค่อยๆค่ะ โอเค จากที่ดูนะคะมีตัว relax ไหมคะขานี้
Relax
ปล่อยนะคะ มี quad ตึงนิดหน่อย IT band ไม่เยอะค่ะ โอเค กลับขึ้นมาค่ะ ค่อยๆนะคะ ชิดอกนอนลงช้าๆค่ะ นอนลงเลยค่ะ ส่วนใหญ่ มีแค่ต้นขาด้านหน้าตึงค่ะ hip flexor ไม่ค่อยตึงโอเคกลับขึ้นมาได้เลยค่ะ
คือถ้าคนทั่วไป อันนี้บอกให้คนทั่วไป
ได้ค่ะ
ถ้ามันจะตึงมันจะอย่างนี้ใช่ไหมลอยอย่างนี้
ใช่ค่ะ ถ้าอันเนี้ยลอยแสดงว่า hip flexor หรือกล้ามเนื้องอข้อสะโพกตึง แต่ของคุณเกียรติพลเนี่ยมันลาบ แต่ว่ามีแค่ตรงเนี้ยค่ะ ที่เหมือนมีจะเตะออกนิดหน่อยก็แปลว่าตัว quadriceps หรือกล้ามเนื้อต้นขาตรงเนี้ยค่ะ ตึงนิดนึง
แล้วถ้า IT band
IT band ตึงขาจะกางออกด้วยค่ะ
อ๋อ โอเค
มันเป็น test ที่แบบดูได้สามอย่าง
ได้ครบนะสามอย่าง
ชื่อ Thomas Test ค่ะ
Thomas test
ใช่ค่ะ
โอเค
ลอง search ดูได้
ลอง search ดูไปลองกันทำกันนะครับ
ได้ค่ะ ความยืดหยุ่นดีนะคะเนี่ยแทบจะไม่ตึงเลย มีตึงไหมคะดูโยคะเยอะ
โยคะมาไม่ตึง
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อันนี้เป็น straight leg raise แล้วก็เดี๋ยวจะกระดกข้อเท้านิดนึง มีแป๊บๆหรือว่าชาลาวไหมคะ ไม่มีนะคะ อันนี้ค่อนข้างดีมากเลย รู้สึกว่า range of motion ดีมาก ขอตรงนี้หน่อยนะคะ
Range of motion คือ
ช่วงการเคลื่อนไหวของข้อสะโพกค่ะ ROM เขาจะย่อกัน เป็นช่วงการเคลื่อนไหวของข้อต่อต่างๆ
มันสัมพันธ์กับช่วงก้าวอย่างเงี้ยหรือว่า
เวลาช่วงการเคลื่อนไหวเราอะค่ะ สมมติ muscle เรา tight หรือมันตึง มันจะส่งผลต่อกำลังกล้ามเนื้อ การที่กล้ามเนื้อตึงเกินไปหรือว่ามันหย่อนเกินไปทำให้การ generate force มันไม่ดี แล้วมันก็จะส่งผลต่อฟอร์มวิ่ง
อือฮึ
ซึ่งมันจะในคนธรรมดาที่ไม่ได้ออกกำลังกาย ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ แต่พอเราเป็นนักกีฬาหรือเราซ้อม มันจะค่อนข้างเห็นผลว่าฟอร์มเราไม่ค่อยเปลี่ยน อาจจะเห็นผลในถ้ากำลังกล้ามเนื้อเราก้นเราไม่แข็งแรงไอ้ที่
อืม
triple extension เราเป็นยังไง ก็อาจจะ compensate ทำงานชดเชยในการ overstretch แทนแบบนี้ค่ะ
โอเค
เราก็ต้องเช็ค range ก่อน พอดูว่า range ไหนเรามีปัญหา แล้วก็จะดูกำลังกล้ามเนื้อรอบๆที่มีปัญหาค่ะ ต่อมาเป็นข้อสะโพกพวก internal external rotation นะคะ ดูโอ้ดีมากเลยแทบไม่ติดเลย relax เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะนี้
โอเค
โอเคไม่มีเจ็บนะคะ ขอบคุณมากเลย
ครูโยคะสอนดี
หลายคนจะติดมากอันนี้คือส่วนใหญ่นักวิ่งที่เจอคือจะตึงกันมากเนี่ยนะคะ relax ค่ะ โอ้เล่นมานานเลยยังโยคะ
เพิ่งเล่นมา7 วันนะ
จริงเหรอคะโอ้โห
แต่ก่อนหน้านั้นมันก็มีทำเองบ้าง
ตึงไหมคะอันนี้
ไม่ตึง
ไม่ตึงนะคะ ต้องบอกว่าช่วงการเคลื่อนไหวดีมาก เจ็บไหมคะไม่เจ็บ อาจจะดูเจ็บเจ็บหน่อยใช่ไหมคะ
โอ้โห
น่าจะนิดนึงต่อมาเดี๋ยวดูกำลังกล้ามเนื้อกันนะคะเกร็งไว้จะดึงลงต้านแรงกันตอนนี้เป็นกำลังกล้ามเนื้อของที่งอข้อสะโพกนะคะเกร็งไว้นะคะ1 2 3ต้านกันค่ะเกร็งไว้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 1 2 3เกร็งไว้ค่ะเกร็งไว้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 ดีค่ะวางนะคะขออีกข้างนึงค่ะเกร็งไว้ค่ะเกร็งไว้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 1 2 3ต้านแกนกันค่ะ1เกร็งไว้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 ต่างไหมคะมีตรงไหนรู้สึกว่าตรงเนี้ยข้างนี้มีแรง
อันนี้จะง่ายกว่ารู้สึกออกแรงได้สบายกว่าต้านได้ดีกว่า
อ๋อ สบายกว่าไม่ค่อยต่างมากเท่าไหร่มันเนี้ยค่อนข้าง
อ่ะฮะ
balance กันดีเดี๋ยวจะลองดูพวก กล้ามเนื้อ VO 1 2 3ต้านแรงกันค่ะเกร็งไว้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 เจ็บไหมคะอันนี้
เจ็บตรงนี้
เจ็บตรงนี้ใช่ไหมคะรู้สึกว่าใช้ฝั่งนี้เยอะทั้งแถบเลยไหมคะ
ใช้ตรงนี้
ตรงนี้เยอะใช่ไหมคะเกร็งไว้นะคะ1 2 3เกร็งไว้ค่ะเกร็งไว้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 เป็นไงบ้างคะเจ็บตรงนี้เหมือนกันรู้สึกข้างไหนแรงน้อยกว่ากันคะ
เจ็บ ตึงตรงนี้ ข้างนี้แรงน้อยไอ้ข้างนี้แรงน้อยกว่า
เจ็บชัดกว่าใช่ไหมคะ
เจ็บชัดกว่าตรงนี้
เกร็งไว้นะคะ1 2 3ต้านกันค่ะเกร็งไว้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 ยังเจ็บอยู่ไหมคะยังเจ็บอยู่นะคะ
เจ็บอยู่ เห็นมันตึง
น่าจะแบบตึงเยอะอยู่ไม่เป็นไรค่ะเรารู้สึกว่าเราใช้แรงแถวนี้ด้วยไหมคะหรือว่าตรงนี้อย่างเดียวเลย
ไม่แค่ตรงนี้
ทีนี้เดี๋ยวขอดูกำลังกล้ามเนื้อก้นนะคะจะให้รู้สึกว่าเหยียบส้นเท้าติดพื้นไว้เดี๋ยวพิมพ์จะงัดขึ้นเกร็งไว้นะคะ1 2 3เหยียบไว้ค่ะเหยียบไว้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 หุ้ยแรงดีมากดีค่ะดี1 2 3เหยียบไว้ค่ะเกร็งไว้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  ข้างนี้แรงน้อยกว่านิดนึงนิดหนึ่งไม่เยอะเลย แต่เทียบกันข้างนี้เหยียบแน่นมากข้าง gluteus medius ที่ทำ clamshell เดี๋ยวเกร็งไว้นะคะพร้อมนะคะ1 2 3ต้านกันค่ะเกร็งไว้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 โอเค
อืมเจ็บ
มันจะแบบดีๆนิดนึง แต่แรงดีมากเลยค่ะขาไม่ขยับเลยเกร็งไว้นะคะ1 2 3ต้านแรงค่ะเกร็งไว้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 นิดหนึ่งนิดเดียวทีนี้จะดูความแข็งแรงของ กล้ามเนื้อนะแกนกลางลำตัวนะคะดูทั้งตัวพวก rectus abdominis แล้วก็พวก oblique เลยนะคะเดี๋ยวขอข้างนี้ก่อนค่ะกดลงอย่างนี้รู้สึกว่าเกร็งทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราลองดูก่อนว่ารู้สึกตรงไหนบางทีต้นขาเราอย่างเงี้ยค่ะตึงมันจะรู้สึกใช้แรงตรงนี้แทนถ้าอยากให้รู้สึกตรงนี้นะคะเกร็งไว้นะคะ1 2 3เกร็งไว้ค่ะเกร็งไว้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 รู้สึกว่า ตรงไหนหน้าท้องนะคะ ดีค่ะ ขอข้างนี้หน่อยค่ะหนึ่งสองสามเกร็งไว้ค่ะเกร็งไว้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  มาพร้อมกันนะคะ ขอสองข้างพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามเกร็งไว้ค่ะเกร็งไว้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 โอเคเป็นไงบ้างคะ เอ้ยหน้าท้องแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ทีนี้อันนี้จะวัด total หน้าท้อง ส่วนอันนี้จะเป็นทีละข้างนะคะ เริ่มที่ขานี้ก่อนทำขาแบบนี้นะคะ อันนี้เกร็งไว้อย่างนี้นะคะ อันแรกจะให้ดึงทั้งหมดนี้ขึ้นไปหาหัวไหล่ข้างนี้ แล้วพิมจะดึงลง เกร็งไว้นะคะหนึ่งสองสามไปค่ะ เกร็งไว้ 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 ดีค่ะแรงค่อนข้างดี ทีนี้เอาส้นเท้าค่ะ ลากขึ้นไปหาหัวไหล่ข้างนี้ ตัวทิศแรงไปอย่างนี้นะคะ พิมจะ
เราต้องใช้ศอกด้วยไหมครับหรือไม่ทำเอาวาง
เอาวางลง
เพราะกลัวโกง
ใช่ เดี๋ยวดึงอันนี้ไปหานี้นะคะหนึ่งสองสามเกร็งไว้ค่ะ เกร็งไว้ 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 โอเค แข็งแรงมากค่ะ แต่แค่จะมีแบบสองข้างนิดนึง balance ไหม อย่างนี้นะคะ ดึงไปหาไหล่ข้างนู้นนะคะ เกร็งไว้นะคะหนึ่งสองสามไปค่ะ เกร็งไว้ค่ะ เกร็งไว้ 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 ข้างนี้นิดนึง
ไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะ ขึ้นอันนี้นะคะหนึ่งสองสามดึงค่ะ เกร็งไว้ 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 นิดนึง อันนี้จะชัดกว่า ตอนท่าแรกรู้สึกตรงไหนมากกว่ากันคะ ข้างบน โอเค พวก oblique ข้างซ้าย weak กว่านิดเดียว
อ๋อ
ส่วนใหญ่ฝั่งซ้ายจะดู weak กว่านิดนึงนะคะกล้ามเนื้อต้นขาด้านในก้น แล้วก็หน้าท้องซีกซ้ายจะแรงน้อยกว่านิดนึง
แต่ไม่ได้แบบ
ไม่ weak ไม่ต่างขนาดนั้น
ต่างกันมาก
แค่รู้สึกว่าการโฮอย่างเงี้ยค่ะ ต่างกัน
คือมันต่างแต่มันไม่ได้ weak ถูกไหมครับอ๋อไม่ได้
ไม่ได้ weak ค่ะ
weak โอเค
แรงน้อยกว่านิดเดียว ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนอนคว่ำนะคะ ขอดูกำลังกล้ามเนื้อ hamstring นิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะงอเข่าอย่างนี้นะคะ relax ก่อนนะคะ relax ให้คุณเกียรติคุณ งอเข่าดึงไว้ เดี๋ยวพิมจะดึงลงต้านแรงกันหนึ่งสองสามเกร็งไว้ค่ะ เกร็งไว้ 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 จะเป็นตะคริวไหมคะ
ไม่
ไม่นะคะ โอเคค่ะ อีกข้างหนึ่งค่ะ เกร็งไว้นะคะหนึ่งสองสามเกร็งไว้ค่ะ เกร็งไว้ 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 แรงต่างไหมคะ
ต่าง
ข้างซ้ายรู้สึกว่ายากกว่าไหมคะ
อ่าใช่
นิดหนึ่ง แต่ความตึงตัวไม่เยอะเลยนะคะ แรงhamstring แทบไม่ต่างกันเลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากเมื่อกี้นะคะทำmuscle test แล้วก็ดูพวก muscle length muscle power ของคุณเกียรติคุณไปนะคะ ที่เจอก็คือมี ต้นขาด้านหน้าตัว quad เนี่ยตึงแต่ว่าไม่เยอะมากนะคะ ความตึงตัวของโทนก็อาจจะเหมือนเราเอ็กซ์ไซส์มาแล้วมันตึงทั่วไปค่ะตรวจเจอจาก Thomas test เมื่อกี้ที่นอนกอดเข่าแล้วนอนลงไป มีแบบพบว่าแบบเข่ามันเตะขึ้นมานิดนึง ก็แปลว่าตรงเนี้ยค่อนข้างตึง แต่ total เนี่ยดีมาก ความยืดหยุ่นดีมาก คือโยคะเห็นผลมากว่า
โยคะเห็นผลจริง
flexibility ดีจริงๆค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตรวจ straight leg raise ยกขึ้นดู hamstring ดู gastroc ดูน่องอย่างเงี้ยค่ะ ดีมากคือ 90 องศาเลย โดยไม่ต้องแบบ ทำอะไรเลยคือขึ้นสบายสบายมาก
ไม่โหย
ใช่ค่ะ ตรวจ nerve เพิ่มกระดกข้อเท้าก็คือไม่มีชาดีมาก แล้วก็Hip rotation ก็คือการหมุนของข้อสะโพกดีหมดเลย external internal หมุนเข้าหมุนออก flow มากค่ะ แล้วก็ พิมพ์ตรวจตัว muscle power เพิ่มนะคะ แข็งแรงทุกมัด แต่ว่าก็คืออาจจะเจอได้ว่าซีกซ้ายเนี่ยแรงน้อยกว่าขวานิดเดียว น้อยกว่าแค่แบบ เหมือนข้างถนัดกับข้างไม่ถนัดแค่นั้นเองไม่ต่างเลย ก็คือเห็นชัดนิดนึงอาจจะเป็นตัว glute max ค่ะ ตัวที่ทำ extend hip เนี่ย ข้างซ้ายจะ น้อยกว่านิดนึงชัดกว่ามัดอื่น แต่ว่าแรงดีมากนะคะ
อืม
ไม่ต้องมีอะไรที่ต้องกังวลเลย แค่ train ให้มัน balance เพิ่มที่จริงแค่ train strengthening เพิ่มเข้าไปอีกคิดว่าน่าจะ balance แล้ว เพราะว่าทุกๆคนนะคะมันจะมีข้างที่แรงดีกับข้างที่แรงไม่ดีอันนี้ไม่แบบทุกคนไม่ต้องแบบกังวลไป
เราควรจะ train แบบ
ค่อนข้างปกติ
ว่าฝึก balance แบบเยอะๆไหม
แนะนำเป็นถ้า train balance เนี่ยเดี๋ยวพิมจะต้องไป test balance เพิ่มว่าเป็นยังไงบ้างลักษณะการยืนยืนขาเดียว
อ๋อ
ขาเดียวหลับตายืนต่อเท้า แล้วลองดูว่า ส่งผลยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าของคุณเกียรติคุณเนี่ยที่พิมพ์รู้สึกว่า train เพิ่มควรจะเป็นพวก strengthening ใน lower body อาจจะต้องใส่เสริมมา ถ้าสมมติในช่วงนี้เรามีฝึกวิ่งเราก็ควรจะวางโปรแกรม strength กับโปรแกรมที่ลงสนามให้ balance กัน
อ่าแค่ body weight ไม่พอ
ถ้าแข็งแรงส่วนใหญ่อะค่ะ เราจะ start จาก body weight อยู่แล้ว เป็น basic movement ก่อน ทำให้ฟอร์มเราดี หลังจากนั้นถ้าโอเคแล้ว เรารู้สึกว่า body weight เนี่ย มันเบาไปแล้วค่อยใส่ weight การที่เราจะ train เป็น strengthening อย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่มากกว่า 12 rep เหมือนทำ12 ครั้งแล้วมันเริ่มง่ายไปแล้วอะเราต้องใส่ weight แล้ว
ต้อง up ขึ้นมา
ใช่ค่ะ มันควรจะอยู่ที่แบบ8ถึง12 ครั้ง แล้วเรารู้สึกว่า เราทำได้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณนี้แล้วเราโอเค เราค่อยๆใส่ load ไปเรื่อยๆ เพราะทุกคนเรามี progress กล้ามเนื้อเรา
อืมอืม
มันสร้างความแข็งแรงได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ที่น้ำหนักเดิมไปเรื่อยๆ มันก็จะไม่พัฒนา
โอเคชัดเจน
ค่ะ
ต่อไปเราไปที่
ไปห้อง exercise ค่ะ แล้วเราลองไปดูพวก
โอเคครับ
movement กันว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับผมไป
เดี๋ยวพิมพ์จะดูพวกsquat deadlift lunge ว่าเป็นยังไง แล้วก็ เผื่อพิมพ์ record ให้พี่อ้ำไปแล้วพอพี่อ้ำ train เราจะเห็นกัน
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ